สังฆังนะมามิกราบ เชิญทุกท่านกล่าวคำพัฒนาศีลห้าพร้อมผมครับ สาธุมะยังพันเตวิสุงวิสุรักนัตถายา ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุรักนัตถายา ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุรักนัตถายา ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
คัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติตัสมา สีลังวิโสทะเย
สาธุ สัมปติสิทธิยา สัพพโรคะวินาสายะปริตังภูตมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยวินาสายะปริตังภูตมังคลัง
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉา
มิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆัง จัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ
ยะตาภิเสลาวิปุลานปันตาสัจจปาปตา
สมันตานุปริยโยเนโปเนตาจตุติสาเยวันสราจมาจจะ ติวาตันติปานิโนกัตติเยปัมมเนเวเสสุเตจันตาระโภกุเสนกินจิปริวาเทติสัพพเมวาปิมาตตินาตาทหาทีนางภูมินรปาเจตุงทะเนนวาตสมาหิปันติโตโพโสสัมปัสสะอาตมาจโนปุเตธัมเมตสังเกตติโรสัพพังวิเวสเยโยธัมมจาริตังสังเกปัสสะโต
ไม่มันดังไม่ดัง
ตังจะปัสสนาอนาเรโกติตังอาหุระโกตังตาสีวิตังตัสมาสัทธังสีลังจะปัสสะทัง
Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Bhante tathāgatānaṃ anupādā vā tathāgatānaṃ ṭhitāva sā dhātu sammappaṭiṭṭhitā dhammaniyāmatā sabbe
saṅkhārā aniccāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti, abhisambujjhitvā paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā aniccāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitāva
sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe
saṅkhārā dukkhāti.
Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti, abhisambujjhitvā
abhisametvā ācikkhati
deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati
uttānīkaroti sabbe saṅkhārā dukkhāti. Uppādā vā
bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe
bhāsitaṃ
abhinandunti. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā
bhavanti.
Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjāya tveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho nirodho viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho saḷāyatananirodhā phassanirodho phassanirodhā vedanānirodho เวทนานิโรธาตัณหานิโรโธ
ตัณหานิโรธาอุปาทานนิโรโธอุปาทานนิโรธาภวนิโรโธภวนิโรธาชาตินิโรโธชาตินิโรธาชรามรณังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสานิโรสันติเอวเมตาสเกวราสตุกากันดาสนิโรโธ ติ
ติตังนานวากัมมายนาปฏิกัง
เกอนาคตังยมเตตังปะเหนันตังอาปัตตัญญานาคตังปัจจุปันนังจโยธัมมังกาตตาตวิปัสสติอสังวิลังอสังกุปันตังเวทามนุโภอะเยอาเทวจินตมาตามังโกจัญญามรณังสุเวนัยโนสังกรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเอวังวิหาริมาตาติอโหรัตมตันติตัง พระเทกรันโตติสันโตกาเจมเตมุเตติ
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัม
สัทธัมมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูเยติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยนาคินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสะเต บาหุงสหัสมภินิมมิตสาวุธันตังเขเมขลังมุติตโพ เสนมารังกานาธิธัมมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตนะสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาติเรกมณิโยจิตสาภรัง โอรัมปนันวัตมาธรรมทัตยาคัง
กันเตสุตันตวิธินาจิตวามุนินโต
ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลากิริงกัจวรังอติมันตโพธังทาวากิจากรรมสเนวสุการุณันตังเมตตังมุเสกวิธินาจิตวามุนินโตตันเตชะสาภวตุเต
Jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto
Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro
sapañño. Bhavatu.
ครับ พระบังสุกุลเป็นลำดับไป ขอเชิญทุกท่านประนมมือขึ้นครับ
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
ครับ จากนี้ก็จะเป็นการที่กฐานครับ แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติอีกสามท่านครับ เชิญทุกท่านเลยครับ ที่ได้กล่าวเอ่ยชื่อมายืนตรงหน้าพระเลยครับ สามท่าน สองท่านนี้ขอเชิญเลยครับ เชิญเลยครับ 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 เดี๋ยวเพิ่งนะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะ เดี๋ยวรอก่อนนะ เดี๋ยวขอให้ครบก่อนนะครับ สักครู่นะครับสักครู่นะครับ ครบ15หรือยังเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะครับ คุณวิกบครับเชิญครับเดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวเพิ่งประเคนนะครับรอสักครู่นะ จับของประเคนนะครับพร้อมๆกันนะครับพร้อมแล้วประเคนเลยครับ เอาละสาธุเสร็จแล้วนั่งประจำที่นะครับเดี๋ยวเตรียม ที่กรวดน้ำ หลวงพ่อไม่ได้ให้ซองไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ท่านพระ ทุกท่านเตรียมที่กรวดน้ำนะครับเดี๋ยวท่านประธานได้ ประเคนจตุปัจจัยนะครับให้กับคณะสงฆ์ทุกรูปจากนั้นก็จะมานั่งนะครับ แล้วก็คณะสงฆ์ก็จะได้ กรวดน้ำรับพรนะครับก็เป็นอันเสร็จพิธีขอเชิญทุกท่านครับที่กรวดน้ำมีไหมครับตรงไหนไม่มีเจ้าหน้าที่
วาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมังเกปะเมวสมิจจโต สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยะถามณิโชติรโส ยะถา นิวาจันโตสาภโร โค วินาศตุมา
เตภวันตรายโยสุขี
เทกายโกภวสาเปติโยวิวัจ
จันต
สาปโรโควินาศตุมาเตภวันตราย
โยสุขี
เทกายโกภวสาเปติโยวิวัจจัน
ตสาปโรโควินา
โตสุขัง อาลัมพุตาโภกาปตาปัจจาวิเท
นามาปตาสุเมอุตาปาตาทินาเตนะปโถปัญจปริตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสเทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสตาโสติภวันตุเต
ขอเชิญทุกท่านนะครับ